สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับและนี่คือการดูดวงทั้ง 12 ราศีช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ช่วงอากาศร้อนๆฝนตกแปรปรวนเหลือเกินก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับโอเคเรามาดูดวงกันดีกว่าว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างแต่ก่อนอื่นครับเดี๋ยวมาสับไพ่กันก่อนตั้งจิตตั้งสมาธิดีครับ เอาละครับราศีสิงห์ครับผมเดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงกันดีกว่าว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยพื้นดวงของเราเป็นอย่างไรบ้าง เอาเป็นว่าคือในเดือนพฤษภาคมนี้มันค่อนข้างมีเรื่องแบบหนักอกหนักใจอยู่แต่มันไม่ถึงกับแบบ ผ่านไปไม่ได้เพียงแค่ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้มันเหมือนเป็นช่วงเดือนที่เราอยากจะ พักผ่อนจิตใจมากกว่ายังอยากที่จะเก็บความทุกข์เอาไว้เก็บทุกสิ่งทุกอย่างวางเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทุกข์ทีหลังอะไรแบบนี้คือมันเป็นในภาวะที่เราแบบอยากจะสคิปความทุกข์ไปก่อนอยากจะพักผ่อนได้แล้วอยากจะผ่อนคลายจิตใจแล้วค่อยไปสู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความทุกข์ที่มันฝังลึกในจิตใจและมันยังแบบ ไม่พร้อมที่จะเจอใครไม่พร้อมที่จะเจอความทุกข์อะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างเป็นเดือนที่เรารู้สึกแบบ โอ้โห หนักหนาแล้วก็แต่ก็ไม่ถึงแบบทนไม่ไหวนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูด้านต่างๆดีกว่าโอ้โหพื้นดวงของเรามันมีความทุกข์เนาะมันมีความที่เราอยากที่จะมีความสุขแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ ความรักก่อนความรักของคนโสดเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน สำหรับคนโสดเอาจริงๆนะที่อย่างที่บอกตอนแรกเลยว่าตัวเรามันเหมือนมันมีความทุกข์อยู่ข้างในมันมีความเศร้าอะไรบางอย่างอยู่ข้างในดังนั้นในเดือนนี้หากมีคนเข้ามาเราก็ยังไม่พร้อมหรอกไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่พร้อมที่จะเจอใครด้วยซ้ำ เราในเดือนนี้มันเป็นช่วงเป็นห่วงที่เรารู้สึกแบบ ทุกข์ในใจอะ มีรอยแผลในใจอะมันเลยทำให้เราไม่อยากที่จะเริ่มต้นกับใครมากนักอยากจะอยู่ตัวคนเดียวไปก่อนแค่เราเนี่ยมันก็มีความสุขมากพอแล้วอะไรแบบเนี้ยเหมือนเป็นเดือนที่เราอยู่ตัวคนเดียวไปก่อนก็แล้วกันถึงแม้ว่าจะมีความเหงาถึงแม้ว่าจะมีความเครียดถึงแม้ว่าอยากมีใครสักคนในลึกแล้วก็ตามแต่ในเดือนนี้เราก็ยังไม่พร้อมมีใครจริงๆนะก็ฝากเอาไว้อย่าเพิ่งไปคิดมากก็แล้วกันครับ โอเคเรามาดูคนมีคู่กันบ้างดีกว่าคนมีคู่นี่เป็นอย่างไร สำหรับคนมีคู่นะคือเอาจริงๆสำหรับคนมีคู่แล้วมันเป็นช่วงเดือนที่อึดอัดพอสมควรเหมือนกันนะในเรื่องของความรักเอาจริงๆความรักของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ในเส้นด้าย มันเป็นเส้นด้ายอย่างไร เอาจริงๆมันมาจากตัวเรานี่แหละมันมาจากว่าตัวเรามันมีความทุกข์ตัวเรามันรู้สึกเหนื่อย มันรู้สึกอยากอยู่คนเดียวแต่พอเรา คือเราก็ไม่ใช่ว่าแฟนเราไม่ดีแต่ตัวเราเองอะเราเพียงแค่อยากหาคอมฟอร์ทโซนอยากหาความสุขอยากอยู่คนนิ่งๆคนเดียวไปก่อนแต่บางครั้งแฟนเราอาจจะไม่เข้าใจ 100% ดังนั้นสิ่งสำคัญมันคืออะไรมันคือการพูดคุยมันคือการปรับความเข้าใจมันคือการเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นกว่าเดิมและต้องทำความเข้าใจของกันและกันความต้องการของกันและกันมิเช่นนั้นมันก็อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะทำให้เกิดการมีปากมีเสียงกันหรือแม้กระทั่งเลวร้ายกว่านั้นคือการแยกทางกันอันนี้ต้องระวังให้ดีสำหรับราศีสิงห์ครับ โอเคเรามาดูเรื่องของการเรียนกันบ้างดีกว่าดูซิว่าการเรียนเป็นอย่างไร สำหรับการเรียนต้องบอกเลยนะว่าในเดือนพฤษภาคมเนี้ยคือ การเรียนมันก็ไปได้นะมันก็ไปได้แต่มันค่อนข้างที่จะรู้สึกเหนื่อยในจิตใจมากกว่าใช่ไหม คือไพ่เนี้ยมันเป็นแบบเราอยากที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมมีความสุขกว่าเดิมอยากมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลเราเหลือเกินเหมือนเราอยู่คนเดียวเหมือนไม่มีใครช่วยเราเลยมันเหมือนแบบจิตเราตกอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นไอ้เรื่องการเรียนของเราเนี่ย ถามว่ามันไปได้ไหมคือไพ่บอกว่าตัวเรามีความสามารถตัวเราสามารถทำได้ไปได้แต่เพียงแค่ว่าในเดือนนี้เราค่อนข้างที่จะมีความทุกข์นั่นแหละมีความแบบมองหลายๆอย่างแบบเหมือนเราตัวคนเดียวตลอดอะไรแบบเนี้ยดังนั้นให้เรารู้ไว้เลยว่ามันมีคนเข้ามาช่วยเราอยู่แล้วอาจจะเป็นคนใกล้ชิดอาจจะเป็นคนใกล้ตัวอาจจะเป็นพ่ออาจจะเป็นแม่อาจจะเป็นคนที่เรารักที่เราอาจจะมองข้ามไปเนาะก็อย่าเพิ่งไปคิดมากก็แล้วกันในเดือนนี้และอย่าเพิ่งไป คาดหวังจนเกินไปแล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่าสำหรับคนหางานเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรบ้างจะมีงานเข้ามาไหมดูซิ คือมันมีงานเข้ามานะมันมีงานเข้ามาให้เราได้ทำมันมีงานเข้ามาให้เราได้ลองดูว่าทำได้ไหมแต่สิ่งสำคัญที่มาไพ่ขึ้นมาเลยว่าตัวเรามันมีความเบื่อมันมีความเหนื่อยมันมีความแบบเซ็งๆกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไอ้งานที่ได้มันก็ไม่ชอบไอ้งานที่ชอบมักไม่ได้มันรู้สึกแบบขัดอกขัดใจไปหมดอะไรแบบเนี้ยดังแล้วเนี่ยอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งว่าอะไรมีเราก็ทำไปก่อนเพราะไอ้ความเบื่อไอ้ความหน่ายไอ้ความเศร้าโศกเสียใจของเราเนี่ยที่เราอยากจะหาความสุขให้กับตัวเองมันก็คือการที่เราอยากหลีกหนีไปหาเติมพลังใจนั่นแหละแต่หากเราเติมพลังใจไม่ถูกวิธีไปเติมพลังใจโดยการ ทำสิ่งที่เราทุกข์กว่าเดิมไปทำเติมพลังใจในสิ่งที่อบายมุขไปเลยไปหาสิ่งที่แบบไปเบียดเบียนคนอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่แก้ปัญหาอาจจะเป็นการหนีปัญหาด้วยซ้ำเนาะการเติมพลังใจเราก็ต้อง ไปทำบุญรักษาศีลเจริญจิตภาวนาหรือไปอยู่กับธรรมชาติไปอยู่กับตัวเองสูดบรรยากาศจากต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเราอาจจะไปช่วยเหลือผู้อื่นไปให้ผู้อื่นให้คนอื่นเนี่ยเราอาจจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นอันเนี้ยก็ต้องฝากเอาไว้นะเติมพลังใจก็แล้วกันสู้ต่อไปกับชีวิตเดี๋ยวชีวิตของเรามันจะดีขึ้นเองครับ โอเคเรามาดูเรื่องของคนที่มีงานแล้วเป็นอย่างไรบ้าง จะเจออะไรไหมหรือไม่เจอไหนดูซิ ความสำเร็จมาโอเคคือถามว่าในเดือนนี้มันมีงานเข้ามาเยอะนะมันมีงานที่เราจะต้องรับผิดชอบมีงานที่เราต้องอบอุ้มเอาไว้ต้องทำแบบเยอะอยู่แต่ถามว่ามันประสบความสำเร็จไหมมันไปถึงฝั่งฝานะมันประสบความสำเร็จได้แต่ไม่มีอะไรที่มันโรยด้วยกลีบกุหลาบ มันก็ต้องมีขวากหนามมันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างมันก็ต้องมีแบบเจ็บกันบ้างเหนื่อยกันบ้างแหละแต่ถามว่าสุดท้ายถ้ามันสำเร็จได้ก็ถือว่าโอเคนะไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามก็อย่าเพิ่งไปคิดเล็กคิดน้อยอย่าเพิ่งไปคิดมากอย่าเพิ่งไปท้อซะก่อนเพราะเรายังสู้ไหวเรายังทำได้อยู่อยู่ที่เราเติมพลังใจให้เต็มแค่ไหนมากกว่าเนาะก็ฝากเอาไว้ โอเคเรามาดูเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่าดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไร สำหรับการเงินต้องบอกเลยนะว่าคือมันมีเงินเข้ามานะมันมีเงินเข้ามาให้เราได้หยิบจ่ายใช้สอยได้ใช้หนี้สินต่างๆที่มันเป็นรายจ่ายในแต่ละเดือนของเราก็ยังพอไปได้อยู่แต่มันก็ยังรู้สึกเหนื่อยนั่นแหละคือในเดือนนี้มันค่อนข้างมีความคิดมากทุกช่องทางเลยนะถ้าเราสังเกตไพ่มันมีแต่แบบไพ่ความคิดขึ้นมาแต่ไพ่เรื่องดีๆมันก็มีเหมือนกันก็เอาเป็นว่าให้มองในเรื่องดีไว้บ้างให้เรามองเรื่องแบบ อย่าไปมองว่าทุกข์จนเกินไปมองบวกเข้าไว้แต่ไม่ใช่โลกสวยนะเรามองความเป็นจริงและความเป็นไปได้ว่าเราจะทำอย่างไรกับชีวิตอะไรได้บ้างแล้วก็แก้ไขกันไปสำหรับเรื่องการเงินก็มันมีเงินเข้ามามีรายจ่ายเข้ามาก็คุมเงินให้ดีก็แล้วกันนะก็ฝากเอาไว้ โอเคเรามาดูด้านสุขภาพบ้างดีกว่าดูซิว่าสุขภาพนี่เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับสุขภาพระวังอย่างเดียวเลยนะเรื่องของ แบบร่างกายอาจจะแบบไม่ค่อยแบบแข็งแรงเท่าไหร่ในเดือนนี้มันอาจจะมาจากจิตใจที่เรามันดาวลงพลังใจมันลดน้อยลงมันเลยดูเหมือนแบบเรา โอ้ปวดหัวโอ้ไม่สบายโอ้เหนื่อยมันดูเหนื่อยไปหมดอะไรแบบนี้ต้องระวังให้ดีดังนั้นสิ่งสำคัญระวังเรื่องของการปวดเมื่อยตามร่างกายการปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังให้ดีถ้าบางคนแบบอาจจะทำงานอยู่กับพื้นที่อาจจะทำงานอยู่กับโต๊ะอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ปวดหลังปวดเอวปวดคอปวดตัวไปหมดและก็ต้องระวังเรื่องของการนอนไม่หลับด้วยอันนี้ต้องระวังให้ดีนะก็เป็นว่าดูแลสุขภาพแล้วก็มันออกกำลังกายบ่อยๆก็แล้วกันครับ โอเค เรามาดูภาพรวมดีกว่าเนอะเราดูทุกด้านแล้วมาดูภาพรวมกันว่าเป็นอย่างไร เอาจริงๆนะคือเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดเนี่ยเอาจริงอยู่ที่มันมีความทุกข์ที่มันฝังอยู่ในจิตใจของเราอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นแล้ว และ มันมีความทุกข์มันมีความที่มัน เจ็บช้ำน้ำใจหรือเราอาจจะไปเจออะไรบางอย่างมาไปเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกทุกข์ที่เรายังวางไม่ได้มันเลยทำให้มันแบบ ทุกข์ไปหมดหลากหลายมันแบบอะไรแบบโหตุ้มเป๊ะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเลยอยากที่จะลืมสิ่งต่างๆลืมความทุกข์ไปก่อนมันเลยอยากที่จะเมื่อเรารู้สึกพร้อมเนี่ยมันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ดังนั้นเนี่ยจากที่ไพ่บอกก็เอาเป็นว่า ผ่อนพักจิตใจผ่อนพักร่างกายหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีและเติมพลังใจให้เต็มเข้าไว้ไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิไปถือศีลไปภาวนาไปขอกำลังใจจากพ่อจากแม่เข้าไว้เดี๋ยวชีวิตของเราเนี่ยมันจะดีขึ้นเองเนาะก็ฝากเอาไว้สำหรับเดือนพฤษภาคมและอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ด้านล่างกันเลยเป็นยังไงกันบ้างตรงไหมหรือมีอะไรผิดพลาดมาระบายเรื่องราวชีวิตก็ได้นะครับรู้สึกอย่างไรหรือมาเติมเต็มพลังใจให้กันและกันใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับก็ขอฝากเอาไว้ติดตามคุณเต้พลังใจได้ทุกๆเรื่องแบบนี้นะครับทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok หรือแม้กระทั่งไปทักทายได้ที่ใน LINE แอดหรือ LINE Official Account นะครับ @mypower เขาเป็นเพื่อนกันได้เข้ามาติดตามข่าวสารติดต่อดูดวงได้ทุกอย่างเลยนะครับเดือนพฤษภาคมนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกับคุณเต้พลังใจเดือนหน้าสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามเต้พลังใจหากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ